เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะฮะกลับมาพบกับ BETA Tricker อีกครั้งในเกม Pokemon Go นั่นเองนะครับก็เดินทางมาถึงตอนที่ 8 ของมินิซีรีส์จัดอันดับ Pokemon Go กันแล้วนะฮะก็ประมาณครึ่งทางของ gen แรกเท่านั้นเองนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะฮะก็เป็นที่ยินดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นการจัดอันดับที่มีจำนวนโปเกมอนถึง 10 ตัวนั่นเองนะครับ ก็ตามผลโหวตนะฮะวันนี้จะเป็นคิวของโปเกมอนประเภทพิษนั่นเองนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่10 อันดับโปเกมอนพิษสุดโหดนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็นธาตุที่มีจำนวนเยอะพอสมควรใน gen แรกนะครับโอเคเราไปชมกันเลยฮะ เริ่มกันจากอันดับที่ 10 เลยนะครับผมโปเกมอนค้างคาวที่ดูจากภายนอกแล้วเนี่ยเหมือนจะธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรนะครับแต่กลายเป็นว่าคือหนึ่งในโปเกมอนธาตุพิษบวกกับประเภทบินที่น่าใช้ตัวหนึ่งเลยนะฮะโกแบทนั่นเองนะครับพัฒนาร่างมาจากซูแบทนะฮะที่ค่อนข้างหาได้ง่ายนะครับพบได้ตามสถานที่ต่างๆทั่วไปเลยนะฮะโกแบทนะครับจัดว่าเป็นโปเกมอนที่ใช้ได้ดีในการต่อสู้กับพวกโปเกมอนพืชนั่นเองนะครับโดยเซต skill ที่ดีที่สุดสำหรับโกแบทเนี่ยก็เป็นท่า Wing Attack ที่เป็นธาตุบินนะฮะแล้วก็ท่า Poison Fang นะครับที่เป็นธาตุพิษนะฮะต่างก็สามารถใช้โจมตีโปเกมอนพืชเข้าแบบ super effective ทั้งคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอซูแบทก็จับเอาไว้ปั้นเป็นโกแบทกันด้วยนะครับผม อันดับที่ 9 นะครับผมแกงก้านั่นเองนะฮะก็เป็นโปเกมอนประเภทพิษที่ผสมกับประเภทผีอยู่ในตัวเดียวกันนะครับผมโปเกมอนผีตัวแรกมาแล้วนะครับแกงก้านะฮะพัฒนาร่างมาจากโกสในร่างที่2นะครับแล้วก็โกสที่เป็นร่างแรกอีกทีนะครับ ชื่อเหมือนกันนะครับแกงก้านะครับเป็นโปเกมอนที่มีจุดเด่นในเรื่องของพลังโจมตีนะครับโดยมีพลังโจมตีสูงเป็นอันดับที่ 2 ของโปเกมอนพิษใน gen แรกนี้เลยทีเดียวนะฮะการเป็นโปเกมอนพิษรวมกับโปเกมอนผีในตัวเดียวกันเนี่ยก็ทำให้โปเกมอนตัวนี้นะฮะสามารถใช้รับมือกับโปเกมอนพลังจิตที่ธาตุพิษค่อนข้างจะเสียเปรียบอยู่ด้วยนะครับโดยการมีเซต skill ที่ดีที่สุดอย่างท่า Shadow Claw ที่เป็นธาตุผีนะครับบวกกับท่า Sludge Bomb ที่เป็นธาตุพิษด้วยเนี่ยก็ทำให้โปเกมอนตัวนี้คือสาย Attacker ที่สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายตัวหนึ่งเลยนะครับ อันดับที่ 8 นะครับผมก็เป็นโปเกมอนแมงกะพรุนพิษนะฮะที่ติดอยู่ในอันดับที่ 9 ของโปเกมอนน้ำสุดโหดด้วยนะฮะโดคุคุระเงะนั่นเองนะครับก็พัฒนาร่างมาจากเมโนคุระเงะนะฮะก็เป็นโปเกมอนที่มี status พื้นฐานเน้นไปในด้านพลังป้องกันนะครับผมซึ่งการที่โปเกมอนตัวนี้เป็นประเภทน้ำอยู่ในตัวเนี่ยก็ทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องที่จะต้องไปเจอกับโปเกมอนธาตุดินที่ค่อนข้างได้เปรียบธาตุพิษนั่นเองนะฮะโดยเซต skill ที่ดีที่สุดสำหรับโดคุคุระเงะนะครับก็คือท่า Poison Jab นะครับที่เป็นของโปเกมอนพิษนั่นเองนะครับแล้วก็ท่า Hydro Pump นะครับที่เป็น skill โคตรแรงของโปเกมอนธาตุน้ำนั่นเองหรือถ้าได้ skill Blizzard ของธาตุน้ำแข็งมาเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนแนวไปเป็นสายโจมตีนะครับเอาไว้สู้กับพวกโปเกมอนพืชหรือว่าโปเกมอนมังกรก็ยังได้นะครับเรียกได้ว่าสามารถพลิกแพลงการเล่นได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับสำหรับโดคุคุระเงะนะฮะ อันดับที่ 7 นะครับผมมาตาโดกัสนั่นเองนะฮะโปเกมอนที่ดูจากลักษณะภายนอกแล้วนี่ฮะบอกไม่ถูกนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับแต่เห็นควันแล้วก็คงเป็นอะไรที่เกี่ยวกับธาตุพิษอย่างแน่นอนนะฮะมาตาโดกัสนะครับพัฒนาร่างมาจากโดกัสนะฮะก็เป็นโปเกมอนธาตุพิษล้วนๆตัวหนึ่งนะครับที่มี status พื้นฐานโดดเด่นในเรื่องของพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันนั่นเองนะครับบวกกับการมีเซต skill ที่ดีที่สุดอย่างท่า Acid แล้วก็ Sludge Bomb ที่เป็นธาตุพิษทั้งคู่นะฮะทำให้โปเกมอนตัวนี้นะครับคือตัวเลือกที่ใช้ในการโจมตีโปเกมอนพืชแล้วก็โปเกมอนประเภท fairy ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับคือพอมันเป็นธาตุเดียวล้วนๆเนี่ยก็ทำให้เราสามารถใช้งานได้ตามจุดเด่นโดยไม่ต้องคิดอะไรมากนั่นเองนะครับผม อันดับที่ 6 นะครับผมโปเกมอนพิษผสมกับธาตุดินนะฮะที่หลายๆท่านที่เคยเล่นเกมโปเกมอนภาคเก่าๆหรือว่าเคยดูอนิเมะมาเนี่ยอาจจะคุ้นเคยมาบ้างนะครับในเรื่องของความดุดันน่าเกรงขามนะฮะนิโดคิงนั่นเองนะครับผมพัฒนาร่างมาจากนิโดริโนที่เป็นร่างที่2นะครับแล้วก็นิโดรันตัวผู้นะครับในร่างแรกนะฮะก็ขออธิบายนิดนึงนะครับว่าใน gen แรกนี้นะฮะก็จะมีโปเกมอน2ตัวนะครับที่มีการแยกเพศเอาไว้อย่างชัดเจนนะฮะซึ่งจะแยกเป็นคนละตัวเลยนะครับนั่นก็คือนิโดรันนี่แหละฮะที่มีทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมียนะครับผมนิโดคิงนะครับก็จัดว่าเป็นโปเกมอนสาย attacker ที่มีประสิทธิภาพตัวหนึ่งเลยนะฮะด้วยการมีพลังโจมตีพื้นฐานสูงเป็นอันดับที่ 2 ของโปเกมอนพิษใน gen แรกนี้เลยนะครับบวกกับเซต skill ที่มีความรุนแรงที่สุดอย่างท่า Poison Jab ธาตุพิษนะฮะแล้วก็ท่าโจมตีพิเศษอย่างท่า Earthquake หรือว่าท่าแผ่นดินไหวของโปเกมอนธาตุดินนั่นเองนะฮะก็แนะนำเลยนะครับสำหรับโปเกมอนตัวนี้นะฮะค่อนข้างหาได้ง่ายแล้วก็เก่งทีเดียวนะครับผม อันดับที่ 5 นะครับผมเมื่อมีคิงไปแล้วก็ต้องมีควีนนะฮะนิโดควีนนั่นเองนะครับผมก็เช่นกันนะฮะเป็นโปเกมอนประเภทพิษผสมกับธาตุดินแบบเดียวกับนิโดคิงนั่นแหละฮะพัฒนาร่างมาจากนิโดริน่าในร่างที่2นะครับซึ่งก็มาจากนิโดรันตัวเมียในร่างแรกนั่นเองสำหรับนิโดควีนนะครับ status พื้นฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากนิโดคิงเล็กน้อยนะครับจะเน้นไปในด้านความสมดุลของพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็ stamina นะครับที่ไล่เลี่ยกันอยู่ในระดับที่สูงพอสมควรเลยนะฮะคืออาจจะตีเบากว่านิดนึงนะครับแต่ถึกทนกว่านั่นเองนะครับเอาไว้รับมือกับตัวผู้นะครับตุ้ยไม่ใช่ <laughs> โดยเซต skill ที่ดีที่สุดสำหรับนิโดควีนนะครับก็คือท่า Poison Jab ของธาตุพิษนะครับแล้วก็ท่า Stone Edge ที่เป็นธาตุดินนะครับผมซึ่งลักษณะก็จะคล้ายๆนิโดคิงนั่นแหละฮะ อันดับที่ 4 นะครับผมโปเกมอนดอกไม้พิษที่ติดอยู่ในอันดับที่ 4 ของโปเกมอนพืชสุดโหดด้วยนะฮะรัฟเฟเซียนั่นเองนะครับผมก็พัฒนาร่างมาจากคุไซฮานะแล้วก็นาโซโนคุสะในร่างแรกตามลำดับนะครับรัฟเฟเซียนะครับก็มีจุดเด่นในเรื่องของพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันพื้นฐานที่จัดว่าสูงพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็การที่เป็นทั้งโปเกมอนพิษแล้วก็โปเกมอนพืชในตัวเดียวกันเนี่ยก็ทำให้ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการต้องเจอกับโปเกมอนพืชด้วยกันอีกด้วยนะฮะส่วนเซต skill ที่แรงที่สุดสำหรับรัฟเฟเซียนะครับก็คือ skill ธาตุพืชทั้งคู่นะฮะอย่าง Razor Leaf แล้วก็ท่าโคตรแรงอย่าง Solar Beam นั่นเองนะครับก็ถือเป็นสายโจมตีที่สามารถทำ damage ได้ดีในระดับต้นๆของโปเกมอนใน gen แรกนี้เลยทีเดียวนะครับสำหรับรัฟเฟเซียนะฮะ อันดับที่3นะครับผมอุซึบอสนั่นเองนะฮะก็เป็นต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ <laughs> ที่เป็นโปเกมอนประเภทพิษผสมกับประเภทพืชอยู่ในตัวเดียวกันนะครับซึ่งพัฒนาร่างมาจากอุซึดงในร่างที่2นะครับแล้วก็มาดาซึโบมิในร่างแรกนั่นเองนะฮะอุซึบอสนะครับเป็นโปเกมอนที่มี status พื้นฐานที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับโดยมีพลังโจมตีพื้นฐานสูงถึง222แต้มเลยทีเดียวนะครับจัดว่าเป็นโปเกมอนที่มีพลังโจมตีสูงเป็นอันดับที่1ของโปเกมอนธาตุพิษทั้งหมดใน gen นี้เลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยแน่นอนนะครับว่าบทบาทของโปเกมอนตัวนี้นะฮะก็คือการเป็น attacker นะครับที่ค่อนข้างอัดแน่นไปด้วยความรุนแรงนั่นเองนะฮะซึ่งก็ต้องมาพร้อมกับเซต skill ที่รุนแรงที่สุดอย่างท่า Laser Leaf แล้วก็ Solar Beam ของโปเกมอนพืชทั้งคู่นั่นเองนะครับแต่ว่านะครับถ้าได้ท่าอื่นๆมาก็ไม่ต้องซีเรียสนะฮะเพราะว่าทุกๆท่าที่ได้มาเนี่ยตรงกับประเภทของอุซึบอสทั้งหมดแน่นอนนะครับผม อันดับที่2นะครับผมไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะโปเกมอนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอย่างฟูจิกิบานะนั่นเองนะครับก็เป็นโปเกมอนประเภทพิษที่เป็นธาตุพืชอยู่ในตัวเดียวกันนะฮะที่พัฒนาร่างมาจาก starter อย่างฟูจิกิดาเนะนะครับก่อนที่จะพัฒนามาเป็นฟูจิกิโซแล้วก็กลายเป็นฟูจิกิบานะในร่างสุดท้ายนะครับเมื่อกี้เนี่ยเราได้พูดถึงอุซึบอสที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในบรรดาโปเกมอนพิษไปแล้วใช่ไหมฮะคราวนี้นะครับเรามาดูโปเกมอนที่มีพลังป้องกันสูงที่สุดในโปเกมอนพิษ gen แรกกันดีกว่านะครับผมฟูจิกิบานะนะครับมีพลังป้องกันพื้นฐานสูงถึง200แต้มเลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่ามันถึกพอสมควรเลยนะฮะสำหรับการใช้เฝ้ายิมนะครับยิ่งถ้าคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นโปเกมอนน้ำนะฮะยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะจัดการโปเกมอนตัวนี้ได้ยากลำบากแน่นอนนะครับสำหรับ skill ที่รุนแรงที่สุดสำหรับฟูจิกิบานะนะฮะก็เป็นท่าของโปเกมอนพืชที่รุนแรงที่สุดอย่างท่า Vine Whip นะครับแล้วก็ Solar Beam นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการป้องกันยิมอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็ควรที่จะเลือกตัวที่มี skill Sludge Bomb ที่เป็นธาตุพิษติดตัวไว้จะดีกว่านะครับเพราะว่ามันสามารถใช้กับโปเกมอนตัวอื่นได้หลากหลายขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละครับผมในที่สุดก็มาถึงอันดับที่1ของโปเกมอนธาตุพิษสุดโหดกันแล้วนะฮะโปเกมอนที่มีร่างกายเป็นของเหลวสีม่วงนะครับที่บ่งบอกเหลือเกินนะครับว่าเป็นธาตุพิษนะครับผมเบโตเบตอนนั่นเองนะฮะก็พัฒนาร่างมาจากเบโตเบเตอร์นะครับที่มีหน้าตาคล้ายๆกันนะครับเบโตเบตอนนะฮะก็จัดเป็นโปเกมอนที่มี status พื้นฐานที่โดดเด่นในเรื่องของค่า HP นั่นเองนะฮะโดยมีค่า HP สูงเป็นอันดับที่1ของโปเกมอนธาตุพิษใน gen นี้เลยนะครับซึ่งนอกจากนี้นะฮะค่าพลังโจมตีแล้วก็ค่าพลังป้องกันพื้นฐานเนี่ยก็จัดว่าสูงพอสมควรอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าสมดุลใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับเซต skill ที่ดีที่สุดของเบโตเบตอนนะครับก็เป็นท่าโจมตีปกติยอดนิยมของธาตุพิษนะครับอย่างท่า Poison Jab นะครับส่วนท่าโจมตีพิเศษเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่มีความรุนแรงมากที่สุดของธาตุพิษนะครับนั่นก็คือท่า Gunk Shot นั่นเองนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นโปเกมอนธาตุพิษล้วนนะครับที่สามารถนำไปลุยกับพวกระดับ top ๆนะครับของโปเกมอนธาตุอื่นๆได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับอันดับที่1ของเรานะฮะ โอเคตาม step ของเรานะฮะแม้ว่าวันนี้จะมีโปเกมอนครบ10อันดับก็ตามนะครับแต่ผมก็ยังอยากจะทำช่วงสาระเกี่ยวกับโปเกมอนพิษอยู่ดีนะฮะโอเคไปดูกันเลยฮะ โปเกมอนธาตุพิษนะครับเป็นธาตุที่เรียกได้ว่าชอบไปแจมอยู่ในโปเกมอนธาตุอื่นๆจริงๆเลยนะฮะซึ่งมันก็จะทำให้เกิดเป็นโปเกมอนธาตุพิษผสมขึ้นมานั่นเองนะครับกลายเป็นคำถามที่น่าสนใจนะฮะว่าระหว่างโปเกมอนธาตุพิษผสมกับโปเกมอนธาตุพิษล้วนๆเนี่ยใครจะเก่งกว่ากันนะครับผมคำตอบคือนะฮะมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับคือเรารู้ดีที่สุดนะครับว่าเราจะเอาโปเกมอนตัวนั้นไปทำอะไรนะฮะเช่นนะครับยกตัวอย่างเคสแรกนะฮะเราจะเอาเบโตเบตอนนะครับไปตียิมที่มีอุซึบอสเฝ้ายิมอยู่นะครับในกรณีนี้เนี่ยเบโตเบตอนของเราจะได้เปรียบอุซึบอสนะครับถึงแม้ว่าอุซึบอสจะเป็นธาตุพิษเหมือนกันนะครับเพราะว่าอุซึบอสเนี่ยเป็นธาตุพิษผสมกับธาตุพืชนะฮะซึ่งพืชมันแพ้ทางธาตุพิษนั่นเองนะครับอธิบายเอาแบบให้เห็นภาพเลยนะครับก็คือว่าไม่ว่าอุซึบอสจะใช้ skill อะไรมาเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีเบโตเบตอนของเราเข้าแบบ not very effective นะครับหรือว่าโจมตีแล้วทำ damage ได้น้อยลงนะครับถ้าใช้ skill ธาตุพิษมาเนี่ยก็จะทำ damage ได้แค่ 80% ของ damage ปกตินะฮะแต่ว่าถ้าใช้ skill ธาตุพืชมาเนี่ยก็จะยิ่งกลายเป็น double not very effective นะครับหรือว่าทำ damage ได้ลดลงเหลือแค่ 64% ของ damage ปกติเท่านั้นนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับฝั่งเบโตเบตอนที่โจมตีด้วย skill ธาตุพิษเนี่ยจะยังคงโจมตีอุซึบอสเข้าแบบ super effective หรือว่าทำ damage ได้เพิ่มขึ้น 25% จาก damage ปกติอยู่ดีนะครับเพราะว่าธาตุพิษเนี่ยชนะทางธาตุพืชนั่นเองนะฮะถึงแม้ว่ามันจะไปหักล้างกับการโจมตีธาตุพิษด้วยกันที่ damage จะลดลงคนละ 20% ก็ตามนะครับแต่ว่าเมื่อคำนวณทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะยังเหลือ damage ที่เพิ่มขึ้น 5% อยู่ดีนะครับผม ส่วนเคสที่2นะครับถ้าเราจะเอานิโดคิงที่เป็นธาตุพิษผสมกับธาตุดินไปตียิมที่มีเบโตเบตอนเฝ้าอยู่นะครับคราวนี้จะกลายเป็นว่านิโดคิงที่เป็นธาตุดินเนี่ยจะได้เปรียบเบโตเบตอนที่เป็นธาตุพิษเลยนะฮะคือเบโตเบตอนเนี่ยจะทำ damage ใส่นิโดคิงได้แค่ 64% หรือว่าการโจมตีเข้าแบบ double not very effective นั่นเองนะครับส่วนนิโดคิงที่โจมตีด้วย skill ธาตุดินเนี่ยจะยังคงโจมตีเบโตเบตอนเข้าแบบ super effective หรือว่าทำ damage ได้เพิ่มขึ้น 25% จาก damage ปกติอยู่ดีนะครับเห็นไหมครับว่ามันสามารถพลิกแพลงการต่อสู้ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับธาตุพิษนะฮะไม่มีใครเก่งกว่าใครนะครับเพียงแค่เราวิเคราะห์ให้ดีเนี่ยโปเกมอนพิษที่มีค่า CP น้อยกว่าก็ยังสามารถเอาชนะตัวที่มี CP สูงกว่าด้วยการวางแผนของเรานั่นเองนะครับ เอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ 10 อันดับโปเกมอนพิษสุดโหดนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะฮะในคลิปต่อไปเนี่ยถ้าท่านผู้ชมอยากจะดูธาตุอะไรก็เหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปครับผม บ๊ายบายฮะ